บริจาคสมทบทุนกับการต่อสู้นะฮะของเรายังต้องการอีกเยอะนะฮะเพราะเขามีตั้ง66บริษัทใช่ไหมฮะ ของเราก็ต้องการเช่นกันนะครับ เอาละครับพี่น้องครับพร้อมที่จะพบผู้ปราศัยท่านต่อไปหรือยังครับ ไม่ได้ยินครับพร้อมหรือยัง ผู้ปราศัยท่านต่อไปนี้ เป็นบุคคลที่ ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่27ของประเทศอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ตั้งคำถามไว้ว่า ทำไม ฟ้าส่งอภิสิทธิ์มาเกิดแล้วต้องส่งผู้ปราศัยท่านนี้มาด้วย เป็นผู้เปิดประเด็นอภิสิทธิ์หนีทหารครับ นอกเหนือจากนั้น ท่านก็ยังบอกด้วยนะครับว่า สำหรับอภิสิทธิ์เนี่ยนะครับ เวลาเขาเรียกให้ไปเกณฑ์ทหารเราวิ่งหนีพอมีเก้าอี้นายกเราวิ่งรี่เขาใส่ว่าอย่างนั้น ผู้ปราศัยท่านนี้ เป็นผู้จะไปกระชากเก้าอี้นายกจากอภิสิทธิ์กลับคืนมาให้พวกเรา ผู้ปราศัยท่านนี้ ได้สมญานามจากกวีศรีประชาวิสาขนะว่าหัวหมูทะลวงฟัน เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่นิดนึงนะฮะ ช่างภาพสื่อมวลชนจะได้บันทึกภาพ เพราะว่าตอนนี้ พยากรณ์อากาศที่พรรคประชาธิปัตย์หนาวมากครับ เอ้าเวฟโชว์หนึ่งรอบเวฟไหน ดังดัง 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 มาถึงตรงนี้ครับกระถางกระบอกดัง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  ดังดัง ดัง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  และผู้ปราศัยท่านต่อไป มีอัลบั้มมาฝากเราด้วยในวันนี้1 ปีมี365 วัน คิวการแสดงของเขาไม่เคยว่าง ฝากนักร้องคนใหม่ไว้เป็นขวัญใจในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่าน พบกับนักร้องหนุ่มอนาคตไกลลูกทุ่งเสียงอ้อน ลูกทุ่งเสียงอ้อน จตุพร พรหมพันธุ์
หัวใจผูกพันคิดถึงกันเพราะการต่อสู้หนทางที่เราเดินอยู่เป็นทิศทางแห่งความชอบธรรม ทางประชาชนคนส่วนใหญ่ทุกยากตรากตรำทั้งถูกเยาะเย้ยเหยียบซ้ำประนามว่าโง่งมงาย หัวใจผูกพันฝันถึงวันฟ้าเป็นสีใหม่ แสงทองทาบทายิ่งใหญ่ผ่องอำไพทั่วไทยงดงาม ประชาธิปไตยลุกลามไปเหมือนไฟไม่ลามมิเคยนึกหวั่นคันครามทุกยามไม่ยอมจำนน หนึ่งเสียงหนึ่งคิดหนึ่งสิทธิเสรี ความเท่าเทียมต้องมี วิธีประชาธิปไตย เลือกตั้งเท่านั้นเสียงสวรรค์ของประชาไทยรวยจนหรือคนชั้นไหน อย่างไรก็มีหนึ่งเสียง หัวใจผูกพันอย่าลืมกันและกันไปก่อนสีแดงหัวใจอ่อนๆคนบ้านดอนจตุพรพรหมพันธุ์ ลบรอยน้ำตาชาวประชาอาสาฝ่าฟัน หัวหมู่ทะลวงสร้างฝัน เติมไฟเพื่อไทยรุ่งเรือง หนึ่งเสียงหนึ่งคิดหนึ่งสิทธิเสรี ความเท่าเทียมต้องมี วิธีประชาธิปไตย เลือกตั้งเท่านั้นเสียงสวรรค์ของประชาไทยรวยจนหรือคนชั้นไหน อย่างไรก็มีหนึ่งเสียง หัวใจผูกพันอย่าลืมกันและกันไปก่อนสีแดงหัวใจอ่อนๆคนบ้านดอนจตุพรพรหมพันธุ์ ลบรอยน้ำตาชาวประชาอาสาฝ่าฟัน หัวหมู่ทะลวงสร้างฝัน เติมไฟเพื่อไทยรุ่งเรือง พี่น้อง ที่เคารพรักทั้งหลาย เกิดมา เคยทำอะไรที่เป็นสิ่งยากมากมาย เพิ่งรู้ว่าสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิต ไม่ใช่การต่อสู้กับเผด็จการหรือการปราศัยต่อสู้ทางการเมืองแต่คือการร้องเพลงหัวใจผูกพันเมื่อตะกี้นี้พี่น้องที่เคารพ ขอเรียนกับพี่น้องนะครับว่า ในวันนี้โฆษกของกองทัพบก พันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิด ประกาศความพร้อมว่าในการชุมนุมของความจริงวันนี้ความจริงประเทศไทยนั้น ได้เตรียมทหารไว้17กองร้อยเพื่อรับมือ พี่น้องที่รักทั้งหลาย พันธมิตรไปบุกสนามบินสุวรรณภูมิบุกดอนเมืองยึดทำเนียบรัฐบาลกองทัพบกของประเทศไทยเป็นง่อยครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย แต่เมื่อ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา เอาทหารออกมา17กองร้อย ไม่เป็นไรถึงไหนก็จ่ายเบี้ยเลี้ยงไปแล้ว ก็เอาทหาร17กองร้อย ให้พกเสียมไปคนละเล่ม แล้วไปขุดแห้วให้อนุพงษ์ให้อภิสิทธิ์ได้กินในวันที่15เอาแห้วที่เหลือ ไปแบ่งให้พลตรีสนานกระจรประสาทด้วย แบ่งให้ประยุทธ์จันทร์โอชา ประวิตรวงษ์สุวรรณ สุเทพเทือกสุบรรณ พี่น้องที่เคารพ 2-3 วันที่ผ่านมา ทำตัวเหมือนกับได้เป็นนายกแล้ว บอกว่าเป็นนายกอินเตอร์ พยายามเอาทูตนู้นมาพบทูตนี้มาพบ